ดื้อเอา
โอ้
ดื้อเป็นแล้ว
สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ
ข้าวกัน
คลิปนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูครับวัยวัยรุ่นพามากินข้าว
มืดนะ
มื้อนี้วัยรุ่นจะเลี้ยงครับอ๋อมานั่งตรงนู้นน่ะนี่ นั่นเละ
ตรงนู้นน่ะ
อันนี้สั่งอะไรนี่
ข้าวกะเพรา
ข้าวอะไร
ธรรมดา
ไม่เอาหมูกรอบเหรอ
<coughs> ไม่เอา มันเตะจมูกเลยครับ พอดีว่าร้านอร่อยมันเตะจมูกเลย
เนาะ วันนี้วันนี้ วันนี้ทำงานอะไรนี่
อัดจระบี
เบิกเงินมากินข้าวนะ
<laughs>
เบิกเงินยังนี่
บอเงินตัวเองนี่แหละ
อ๋ อ
ยังไม่ได้เบิก รอให้มันครบสามสี่วันก่อน
ใช่ไหม
นั่นแหละ
อืม
หมดละแบงค์พัน
แล้ว วันนี้จะอยู่นี่ทั้งวันเลยใช่ไหม โทรศัพท์เล่นได้ยังไหนดูดิ
อยู่ทั้งวัน
ดูไหน ล้างมือนี่โอ้เพื่อนจะระบีมา
ล้างแล้ว
นี่นั่งให้ไอ้อ้อมบอก
อืม
เอาหมูกรอบเพิ่มเขาให้น้องเขาจะไหนเด้อ
อืม
ไม่ได้อิ่ม
ไหนดูดิโทรศัพท์เล่นได้ยังนี่
ครับ
เด็กเด็ก
เปลี่ยนหมดเท่าไหร่นี่
หมด เครื่องนี้อ่ะสองรอบแล้วก็หมดสองพันหกแล้ว
โอ้ รอบแรกหมดเท่าไหร่
รอบแรกหมดพันสี่
รอบสองอ่ะ
รอบสองหมดพันสอง
โอ้
ไอ้รอบแรกนี่ไม่ได้เรื่องเลยร้านตรงนี้ร้านที่เข้าไปถาม
เออไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงร้านหรอก
อืม
อ๋อ
นี่ไปร้านใหม่
แล้ว แล้วใครให้เงินไปเปลี่ยน
ทีมติดอะไร อ่า อาเตี้ย อาเตี้ยให้เงินมาเปลี่ยน
อืม แล้วความความฝันเราอยากทำอะไร
ความฝันนะ
อาชีพความฝัน
อยากขับรถดำรถแมคโครนี่แหละ
ใช่ไหม แล้วอัจฉริยะเป็นยัง
ฮะ
อัจฉริยะเป็นยัง ทำเป็นแล้ว
มันเป็นแล้ว
อ่า ง่ายๆเองใส่กระบอก
ไม่ยาก ไม่ยากหรอกเรื่องนี้
ใช่ไหม แล้วความความฝันที่อยากจะทำอะ
ยากสุด
อะไรอ่ะ
อยากเป็นเฒ่าแก่แล้ววะ
อยากเป็นเถ้าแก่รถดั้มรถแมคโครเหรอ
อืม แบบ ตอนแรกก็เป็นลูกเลี้ยงก่อนเป็นลูกน้องก่อน
อ๋อ อืม
หลังๆนี่
แต่คือว่าไม่ชอบผัดอยู่
ไม่แน่
อืม แล้วเราได้คิดเผื่อไว้ไหมว่า อาชีพเราอะ
เขาไม่ห่างสิ
ก็มันก็ต้องเรื่อยๆอ่ะ
จะ อืมแล้วเราเรา
อนาคตอ่ะ
เราคิดเผื่อไว้ไหมว่าความฝันของเราเนี่ยมันความฝันแต่ละคนเนี่ยมันมี ความฝันที่เราอยากจะเป็นแล้วก็ความฝันที่เราเผื่อไว้อาชีพของเราเนี่ย เผื่อเนี่ยคืออาชีพอะไร เผื่อไว้อะ
มันก็
สมมุติเราไม่ได้เป็นคนขับรถอย่างเงี้ยเราเผื่อไว้เราจะ
ยาก
อยากจะทำอะไร
บอกยากอ่ะแบบนี้
อ๋อ ไม่ได้คิดไว้เลยนะ
ไม่น่าคิดไว้เลย
ไอ้มันก็ต้องคิดเอาไว้แหละ มันก็ต้องคิดว่าเราได้เงินมาแสนหนึ่งนะ เราจะทำธุรกิจอะไรยังไง ไม่คิดไว้เลยนะ ทำไมไม่คิดไว้จ้ะ
ไม่คิดเลย
ต้องคิดไว้นี่ เกิดได้เงินมาแสนหนึ่งใช้หมดไม่ได้ทำธุรกิจไว้เลยนี่
ดีไม่ดีต้องทำบ้านไว้อยู่ต่างหาก
อืมไม่บ้านมีแล้วเราไม่ต้องทำบ้านหรอกเราเงินมา เปิดร้านนู่นร้านนี่ดีกว่า เราต้องทำธุรกิจเผื่อไว้ เราคิดจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไหม
ไม่
ไม่เลยนะ
เลี้ยงเคยเลี้ยงมาแล้วเมื่อก่อน
มันเหนื่อยวะหรือว่ามันเป็นไร
มันเหนื่อย
ทำไมมันถึงเหนื่อย
มันเหนื่อยกับที่หาหญ้าหาอะไรนี่แหละ
เออ
ช่วง ช่วงเขาเกี่ยวข้าวไม่เท่าไหร่หรอกช่วงเขา
เออ
ทำนาทำข้าวนี่แหล้ว ยิ่งแต่มาเป็นฝูงโอ้ ลำบาก
เราขายขายหมดแล้วนะ ขายหมดได้เงินเท่าไหร่
ขายหมดแล้ว พ่อแกเป็นคนขายพ่อแกขายแล้วแกไม่ได้ให้ ก็เลยนั่นแหละที่ว่ามีปัญหากันกับพ่อก็ทุกวันนี้แหละ
อืม
ก็เลยได้ไปอยู่บ้านย่าไปอยู่กับย่า
ปีหน้าจับทหารแล้วถ้าถูกคิดว่าดีใจหรือว่าไม่ดีใจ
ดีใจแหละ
จะได้มีเงินใช่ไหม
ใช่
มีอาชีพ
ถ้าถูกก็ต้องดีใจแหละ
อืมแล้วคิดว่าถูกไหม
ไม่ถูก
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่ถูกก็คือจะบวช
บวช บวชกี่กี่วันกี่ปี
บวชสักหนึ่งพรรษาเลย
พรรษาหนึ่งก็เดือนหนึ่งใช่ไหม
นั่นแหละ บวชเลย
อืม
ทั้งพี่ทั้งน้อง พี่ชายด้วย
บวชอยู่วัดไหน
ถ้าบวชพร้อมกันเป็นไรไหมไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร <coughs> เราไม่ได้บวช เราไม่ได้บวช <coughs> อะอะไรที่ไหน เราบวชแบบเข้าพรรษาใช่ไหม
อืม
ก็บวชบวชได้ เราคิดว่าจะบวชวัดไหน
นี่แหละวัด ในบ้าน
วัดบ้านปราสาทนี่นะ
อืมเพราะว่าปู่แกเป็นเจ้าอาวาสหลวงตาแกเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนี้
อ๋อ อ๋อหลวงตาคือปู่แท้ๆเลย
วัดบ้านปราสาท ใช่
อืมแล้วเคยเข้าไปหาหลวงตาบ้างไหมนี่
ก็แกก็ขับรถเก๋งมาหาทุกวัน
อ๋อ
แกก็ขับรถเก๋งมาบ้านย่าทุกวัน
อืม
นั่นไอ้บางทีก็มาบ้างบางทีก็ไม่ได้มา ถ้าจะไปวัดอื่นก็ไม่ได้หรอกอยาก ยังไงเขาก็ต้องให้อยู่วัดบ้านปราสาทเหมือนเดิม
อู้ ขอบคุณครับ โอ้เยอะจัดเลย
โอ้ย
วัยรุ่นสั่งอะไรผัดกะเพราธรรมดา
กะเพราธรรมดา
ดูครับกินหมดไหมนี่ เยอะไหม
เยอะ
เยอะเนาะ
เยอะ
กินหมดอยู่ นะอะไรอ่ะ โอ้น้ำ
ร้านอร่อยต้องมาลองครับ
ใช่ไหม
ใช่
แบงค์พัน
มีสายทุนหนึ่งงดรับแบงค์พัน
โอ้มีพนักงานเสิร์ฟด้วยครับ
เพราะมันเป็นร้านเล็กๆใช่เขาก็เลยต้องงดรับแบงค์พัน
ใช่ไหม เพราะไม่มีตังค์ทอนใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวจะเสียเวลาต้องไปแลกอีกต้องวิ่งไปแลกอีก
อืม เมื่อกี้ร้านนี้บ่อยไหม ประจำใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยบ่อย
ตั้งแต่ผมพามานี่มามาตลอดเลยใช่ไหม
นานๆจะมา มาตลอดเลย
ตั้งแต่ผมพามามันอยู่ใกล้บ้านไงแล้วอร่อยด้วย ถูกด้วยเนาะ
แกทำแก อันนี้ก็ได้รับส่งข้างนอกก็ได้
อ่ะ อืมถูกด้วย
พวกร้านไอ้พวกผัดไทยพวกอะไรด้วยอร่อย ถูกแล้วก็อร่อย ต้องมาลองนะครับ
เนาะ
สายทุนหนึ่งเหนือ
ปกติก็มาแต่ร้านนี้แหละ
อืม
ไม่เคยไปร้านไหนเลย มาอยู่นี่ตลอด <laughs> ถ้าถามว่ามากินข้าวมากินข้าวที่ไหนก็นี่แหละครับตรงนี้แหละ เส้นสายโทหนึ่งตรงนี้ อร่อยสุดละ <laughs> ถูกด้วย
ร้านนั้นเขาไม่ได้เปิดหรอกมั้งวันนี้
ร้านไหนร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไหนเดี๋ยวหน้าบ้านนะ
อืมเขาไม่ได้เปิดแกไปฉีดยาเมื่อวาน
อืมฉีดยาแล้วก็อาการกำเริบ แล้วฉีดเข็มสามตอนไหนนี่
ไม่ได้ฉีดเด้
ฉีดเข็มสามดิ
อืมอืมมันไม่มีเขียนบอก
เออฉีดไฟเซอร์เข็มสาม
เออไฟเซอ
<laughs> สี่สิบดีกรี
ร์ ไฟเซอร์นี่ไม่ต้องหรอกเพราะเรากินสมุนไพรเยอะแล้ว
อา
สมุน่ไพรไม่ต้องบอกหรอกว่ามันคืออะไร
อะไรอะใบกระท่อมเหรอ
ใบกระท่อม
อีกินวันนั้นกินใบกระท่อมเมาไหมครับ
<laughs> นั่นแหละเมาแหละเขาจะบอกว่ามัน เขาเรียกว่าคนไอ้นี่ดีไง
คนไหน
คนรับได้ดีไงแบบไปไหนก็ได้เข้าไกลใครก็ได้
<laughs> มีเงินเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ทั้งหมด
มีร้อยหนึ่ง
ไม่ทั้งแบบทั้งชีวิตเลยนะ
นั่นแหละ
โอ้แล้วทำไมไม่มีเงินเก็บเลยอะ ฮะ เอาเงินให้ย่าหมดเหรอ
ฮะ ให้ย่า
ทำไมไม่เก็บไว้สักพันสองพันอะไรไว้เก็บไว้ใช้
ให้ย่าบ้าง เพราะว่าเป็นข้าวข้าวไงยังไงย่าก็ต้องทำกับข้าว
อ๋อ
ครับ
เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
มา ดูขนาดธรรมดา เออ
ใครอะ
เอฟ ซี
ใช่ไหม
เอฟ ซี เด็กน้อย
อ๋อ ราดซอสพริกเลย
ไอ้ราดซอสพริกไปด้วยแน่
ราดซอสพริกเลย
เนี่ยราดซอสพริกเลยอีดอก
เปิดซอสพริก
เปิดซอสพริกเลย เออ
โอ้ตอนนั้นจะเลิกบ้าจี้อะเลิกแสดงได้แล้ว
ไม่อะ
ทำไม
ถ้าถ้าไม่ถ้าเลิกแสดงไปก็ไม่สนุกแหละ
นี่มันก็สนุกเลย
มันจะไปสนุกอะไรหนอ
เออ
ถ้าไม่มีการแสดง ละครยังมีการ
อ๋อราดซอสพริกด้วยเหรอ
ไอ้นี่เลยราด
อ๋อ
มันอร่อยดิ
ยี่
อร่อยมันเข้ากันดี
เออ <laughs> ราดจริงด้วยครับ อ๋อ
มันได้อร่อย
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบอกเท่าแกยังนี่มาเนี่ย
บอกแล้ว
เออผมไปกินข้าวด้วย
บอกเท่าแก ครับ
โอเค
เท่าแกผมมากินข้าวเด้อเออ
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ